สวัสดีครับ ทุกคนเราอยู่ใน map แอบยา ถูกบดขยี้โดย six seven นะครับทุกคน ก็ ทุกคนอยากถามใช่ไหมล่ะว่า six seven รอบๆเนี้ยมันคืออะไร มันคือไข่นั่นเองครับ สามารถเปิดได้เลยครับ โดยที่เราต้อง มีค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ไอ้2.5 หมื่นนะครับ ไปกันเลย เกือบได้เกือบได้ทุกคนครับ โชคดีที่ผมไปทัน เพิ่มความเร็ว ความเร็วของผมตอนนี้ 87 นะครับเสตียม ของผมหายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยทุกคน โอ้ มีแคท มี The Flash 399 Robux เนี่ยตัวเนี้ย99 Robux เฮ้อไปกันเถอะ ทุกคน ทุกคนอยากถามใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมเร็วขนาดนี้ ผมเด้งก่อนถ่ายคลิปครับ ตอนนี้ผมก็ได้กดใหม่ไปหนึ่งครั้งแล้วครับ เออ โอ้ แบบนี้ก็ได้อะ บุ เกือบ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 โอ้ ทุกคน ครับ ถึงเวลาไปอัปเกรดความเร็ว ความเร็วของผมในตอนนี้ 97 แล้วครับ โห ก็ เอ้ย โอ้โห กระเด็นไปด้านหน้าโชคดีที่ไม่ได้กระเด็นไปด้านหลังนะทุกคนครับ ไม่ธรรมดาอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ไม่ได้ด้วย โอ้ ไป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  แต่ ปิ้ว จิตแย่ เกิดใหม่ เออ ผมเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไปโลกใหม่ได้แล้วนี่ โอ้ my god เคยในตำนาน วมวม ก็แค่นี้ครับทุกคน